มามีสวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป อี พี ที่สองนะคะ จากวันที่เดินไปเมาดอนนะคะ สิบหก กิโล คลิปเอามารวมกันแล้วมันจะยาวมากหมามีเลยตัดเป็นสองคลิป วันนี้น้องหงเดินว่ายน้ำมา ตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นนะคะ น้องหง ไปทุกที่จะเจอน้องหงขาวนะคะ ที่นี่ประเทศอังกฤษ ถ้าที่ออสเตรเลียหมามีจะเจอแต่หงดำเยอะมาก นี้เรือเขาเอามาจอดไว้ ฝั่งนู้นจะเป็นหมู่เป็นบ้านคน อันนี้ทางขึ้นบันไดจะทะลุเข้าเมืองเมาดอนแล้วนะคะ อี พี หนึ่งมันจะมีหมามีเดินเลาะเลียบแม่น้ำเนาะ อันนี้เราขึ้นมาทะลุเมืองเมาดอนแล้วค่ะ นู่นไงเห็นในแม่น้ำ อันนี้เข้าเมือง จะเป็นหมู่บ้านข้างๆที่หม่ามีอยู่กันนะคะ คุณแดนนี่ก็จะใช้ Google Map พาไป หม่ามีก็จะเป็นระบบวิ่งตามตูดไปด้วย แวะถ่ายรูปไปด้วย เงยขึ้นมาไปไกลแล้วก็วิ่งตามตูดไป บอกแกว่าไม่ต้องรอ รอเดี๋ยวมันจะเป็นไม่ถึงกันพอดีหม่ามี ถ้าแกเดินผ่านไปก่อนเลยอ่ะหม่ามีจะถ่ายรีบถ่ายแล้วก็จะวิ่งตามตูดไปเนาะ นี่ไงทะลุมาตรงท่าเทียบเรือนะคะ อันนี้ทางเดินผ่านท่าเทียบเรือเมื่อกี้นี้ แล้วก็จะเดินขึ้นเขาขึ้นเนินไปค่ะ มันจะมีร้านอาหารอยู่ริมทะเลริมแม่น้ำเนาะ เยอะมาก หม่ามีชอบเดินดูสวนที่นี่สวนเขาจะปลูกหน้าบ้าน สวยๆ ตะมุตะมิน่ารักค่ะ อันนี้ทางเดินลัด นี่เข้าเมืองเมาดอน เราจะเดิน อันนี้มีร้านขายผักเล็กๆด้วยเห็นไหมคะ วางไว้หน้าหมู่หน้าบ้าน ไปทุกหมู่บ้านก็จะมีโบสถ์เหมือนวัดบ้านเราอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ หม่ามีชอบบ้านหลังนี้มาก น่ารัก น่ารักตะมุตะมิ บ้านที่นี่เห็นไหมคะ ประตูอยู่ติดถนนเลย เปิดออกมาก็เจอถนนเลยอะค่ะ ทำสวนน่ารักดีนะ ตอนนี้อากาศกำลังดี ทำสวนน่ารักมาก อันนี้คุณแดนนี่พาไปทานข้าว แวะดื่มกันก่อน ขากลับวิ่งตามรถ ว่าจะขึ้นรถบัสกลับ สิบหก กิโลแล้วขาไม่มีค่ะ ทานข้าวเสร็จเหนื่อย แวะทานข้าวกันก่อนนะคะ ขากลับคุณแดนเน่เรียกรถแท็กซี่ให้ให้นั่งกลับค่ะ เดินไม่ไหวไม่รอด สิบหกกิโล โอ้โห ขาเดียวนะ มาอย่างเดียวอะ่ะ ถ้าขับอย่างอีกสงสัยยังไงก็ไม่รอดค่ะ